เฮ็ดเองทำเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่ 30 29 29อีกวัน ลูกก็บอกว่าคุณแม่บอกวันผิดเมื่อวาน28แล้วค่ะ บอกผิดเนาะ เมื่อวาน28รู้สึกบอก29เนาะ แต่ก็ไม่มีใครทักทิ้งนะมันจะลืมตามกัน วันนี้คุณสุไปใส่บาตรมาค่ะ นะคะใส่บาตรที่วัดป่าชิมวาสวัดดงเมือง ก็มาถึง9 โมงทำกับข้าว พอดีใส่สบาย ใส่บาตรใส่สบาย โอเค วันนี้ก็ เอาบุญมาฝากนะคะ พระประมาณ300-400 รูปอะ ยาวเอาขนมไปส่งตะกร้านะคะ นั่นสุเอาเสื้อพี่สาวมา ทำ แขนให้มันเข้าไปใต้รักแร้นะคะ เพื่อมันแคบ แคบแคบใต้รักแร้ เข้าไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอดเข้าไป ล้างเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไงก็ ค่อยเก็บรายละเอียดให้พี่เขาอีกทีทำตอนคืน ก็เหนื่อยๆ เหนื่อยๆ โอเค เสื้อพี่สาวอันนี้ลาย ใบโพเล็ก ทำ เดี๋ยวเอาเสื้อเอไปเอาเสื้อลายดอกมะลิมาหน่อย วันนี้คุณสุแต่งชุดให้หุ่นก็สีส้มนะคะ ไทลื้อสีส้มค่ะก็เข้ากันกับนาง ส่วน ตัวพี่นะคะคุณสุใส่เสื้อต่อดอก สีกะปินะคะ แต่ผ้าถุงก็ สีเดิมเพราะว่ามันเข้ากับนางอยู่นะคะสีเดิมมีคนทักมาจะรับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร <laughs> นะคะตัวนี้เป็นดอกทานตะวันสีกะปินะคะใส่ซับสีกะปินะคะแขน2ชั้นนะคะตัวนี้อก40 41นะคะปล่อยที่1,800นะแขนสวยมากนะคะเดี๋ยวคุณสุให้ชมแขน ใส่ได้40 41ถึง42นะคะ แขนนางสวย นะคะชายนางก็โอเคนะคะก็บานออกแล้วก็เป็นส่งเข้ารูปนะคะ คอก็กลมดิกนะคะ โอเค พูดถึงว่าเสื้อ สีกะปิเนี่ยเราสามารถใส่ซับสีชมพูได้ นะคะ ใส่ซับสีชมพูได้ ใส่สีชมพูนางก็จะหวานขึ้นมาทันทีเลย เห็นไหมคะ ถ้าใส่สีชมพูเข้าไป ถ้าเราเบื่อเบื่อสีมันกลมกลืนเราก็ เอาซับในสองสีไปนะคะ เป็นสีชมพูนางก็จะหวานขึ้นมาทันทีเลยนะคะอันนี้คุณสุใส่สีกะปิให้นางอยู่นะคะแล้วก็ใส่สีชมพูเข้าไป สอยตรงไหล่แค่นั้นเองนะคะคุณสุก็สาธิตใน YouTube ให้ดูแล้วนะคะก็จะเป็นหวานขึ้นมาทันทีเลยนะคะ โอเคซับก็ตัวละ80เองนะคะเราซื้อไป2ตัวสอยแค่ตรงนี้ค่ะสอยนิดหน่อยให้นางอยู่ค่ะถัดจากคอมาข้อมือหนึ่ง นะคะข้อมือหนึ่งแล้วก็สอยให้แค่อยู่นะคะเพราะว่าคุณสุทำตรงบ่าไว้แล้ว นางจะไม่โป๊ค่ะ รับรองนะคะไปวัดก็ได้ไปอะไรก็ได้คือจะไม่โป๊เลยค่ะ แล้วเสื้อซับคุณสุก็จะเป็น เสื้อยืดนะคะ ยืดตามตัวเลยนะคะใส่สบายลมผ่านนะคะใส่เย็นสบายนะคะนอกจากว่าจะเย็นเกินไป ตัวนี้เขาก็จะบานออกนะคะ เดี๋ยวคุณสุจับให้ดู นะคะ บานออกตามสะโพกตามหน้าท้องเราแขนนางก็จะสวยเห็นไหมคะ แขนนางก็จะสวย นะคะใส่เข้าไปก็ ดูดีดูผู้ดี สีกะปิก็คือดูผู้ดีถ้าเราอยากให้หวานเราก็ซื้อซับสีชมพูไปนะคะ นะซับสีชมพูไปก็นางก็จะหวานขึ้นมาทันทีเลยนะคะวันนี้ ของคุณ ถ่อมจัน กล่อมจันทอถึงไม่เอกออ่างนอหนู ถ่อมจันนะคะลายดอกมะลินะคะ แขนเสร็จแล้วชายเสร็จแล้วนะคะได้แป๊บหนึ่งก็เสร็จนะคะรอแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้คือสีขาว รอสี จีบบัวนะคะยังไม่มานะคะ ยังไม่มาสีจีบบัวแต่วันนี้ตัวนี้เสร็จนะคะ แล้วก็สีส้ม ทั้งหมด3ตัวนะคะคุณกล่อมจันทร์ สีส้มคุณสุก็ ถักวันนี้นะคะ ถักวันนี้ ทำชายเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ คุณกล่อมจันทร์สีส้มมันก็รอสีกีบบัวเหมือนเดิมนะคะ กีบบัวเสื้อยังไม่มานะคะ เสื้อยังไม่มา ตอนนี้คุณสุถักสีแดงนะคะ สีแดง ช่อชมพูนะคะ ช่อชมพู ทำแขนอยู่นะคะสีแดงมันถักกลางคืนไม่ได้เมื่อตาแต่ชายเรียบร้อยนะคะชายนี่เรียบร้อย หมดแล้วแล้วก็แขนกำลังจะลงนะคะ คงจะได้แขนข้างหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เสร็จนะคะพรุ่งนี้เสร็จเนาะ โอเค ถักกลางวันได้นะคะสีส้มสีแดงแต่ถักกลางคืนไม่ได้ กลางคืนคุณสุ ถักสี ครีมค่ะ ถักสีครีม ถึงได้อันนี้ของคุณ ของ วีนา สองตัวนะคะตัวนี้ยังไม่โอนนะคะตัวนี้ต้องโอน800นะ นะคะ ถักชายเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแขนก็ เป็น ลาย ทองอุไรดอกทองอุไรนะคะที่คุณสุดแต่มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งเนาะ โอเค สีนี้ถักสบายตาค่ะไม่ปวดตาแต่สีแดงเลือดหมู ปวดตานะคะ สีส้มก็ถักสบายนะคะสีส้มก็ถักสบาย ไปบ้านประมุข
เอาถูกไหม
วันนี้ไม่ได้ขายผ้าถุงนะ เอาลายที่ใส่ในลูกลาย ไทลื้อเนี่ย ไทลื้อนี่เป็นผ้าที่ดีมากนะคะเป็นผ้าที่สวยเหลืออยู่4-5 ผืนนะคะเป็นผ้าที่ใส่แล้วหนาแล้วก็สวยนะคะ คุณสุตัดไป2 ผืน ไทลื้ออ่ะอันนี้ ไม่ใช่อ่ะอยู่ตรงเนี้ย 4-5 ผืน นะคะ เขาเรียกไทลื้อ ไทลื้อสีส้มนี่ก็เขาปักดอกนี่สวยนะคะตรงชายเขาเนี่ยเห็นไหมคะ ส้มเขาส้มอิฐนะเขาไม่ได้ส้มแบบแจ๊ดเหมือนเสื้อเขาต้อง drop ลงมาเพราะว่าเสื้อเขาแจ๊ดแล้วไงเราต้อง drop ผ้าถุงแต่ชายเขาสวยมากแล้วปักตรงนี้นะคะ ปักตรงนี้ก็คือสุดยอดเลย งานปักเขาละเอียดมากอะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ชายเขาเห็นไหมฮะ เป็นดอกไม้ เห็นไหมสวยมาก สุชอบค่ะงานไทยเรือ สมุก มีอยู่มีเหลืออยู่3 สีเองนะคะเขียวหัวเป็ด สีส้มค่ะ นะคะ มี2 ผืนนะคะใครจะรับนาง ดูงานเขานะคะ ดูชายเขา นะคะ250 บาท ผ้าทอแน่นมากนะคะ250 บาทคุ้มมากเลยค่ะ
ยังไม่อ่านกาวนะ
อัดกาวอีก80 บาทนะคะ เป็น330 บาทแล้วก็มีเขียวหัวเป็ดค่ะเขียวหัวเป็ดนี่ก็สวยนะคะ มาทางโน้นสิลูกทางโน้น ทางนี้ออกมา เห็นไหมฮะเขียวหัวเป็ดดูลายเขา ละเอียดยิบเลย นะคะดูงานตีนเขาดอกสีชมพู สวยมากเลยนะคะเขียวหัวเป็ดเนี่ย เอาไปตัดในคุ้มเลย คุ้มใส่แล้วเด่นเลยค่ะ นะ โอเค เขียวหัวเป็ดแล้วก็มีน้ำตาล เขียวหัวเป็ดนี่มี3 ผืนนะคะ ใครจะรับคือ3 ผืนแล้วมีกะปินะคะน้ำตาลนี่ก็สวยนะคะ น้ำตาลเหลือผืนเดียว เห็นไหมคะ น้ำตาลสวยมากดูลายเขา ลายขีดเขาค่ะดูสวยมาก ดูสิดู เชิงเขา ตีนจกเขาสวยมากนะคะนี่เหลือผืนเดียวนะคะเป็นน้ำตาลโกโก้นะคะ นี่ผืนหนึ่ง250 บาท แล้วก็สีกะปิ กะปินุดๆนะ กะปิก็สวย เทียบกับผ้าถุงสิลูก ไม่เสื้อกะปิเห็นไหมคะ นางก็จะเข้ากันนะคะใครจะรับเป็นชุดก็ได้นะคะหรือรับผ้าถุงสำเร็จนั่นก็ได้นะคะ นะคะดูเขาดอกเขาฟ้าเห็นไหมคะแล้วปักเขาปักละเอียดมาก นะคะ โรงงานเขาละเอียดมาก ดูสินะคะสีสวยค่ะเขามีม่วงผสมนะคะเป็นสีรุ้ง
อะไรนี้
นี่ไม่ต้องแล้วลูก ไม่ขายผืนนี้แหละผืนนี้มีคนซื้อแล้วแต่ไม่รู้ว่าใครจำไม่ได้ตัวนี้คุณสุปล่อยที่ 1,800 นะคะ
อันนี้หมดแล้วเหรอ
ต่อดอกปล่อยที่ 1,800 โชว์บ่อยแล้วเขาดูคลิปเก่าได้ ก็ไทยลื้อนี่ถูกต้องละ นะคะ ส่วนคอนางก็กลมดิกเลย คอก็สวยนะคะ คอก็สวยแขนก็สวยค่ะเวลาใส่ นะคะ ใครจะรับคะ 1,800 นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ถึง42นะคะ ตัวเมื่อวานนี้ <laughs> ขี้ได้ยังไม่ตัดเลย รีบขนาดนั้นนะ ต่อแขนขี้ได้ก็ไม่ตัด โอ้ย คุณสุก็ งกเงินเงินเหมือนกันนะคะ วันนี้ไปใส่บาตรก็ถือไม้เท้าไปค่ะ ถือไม้เท้าไปอยากไป คุณสุก็ใส่สบายนะคะเพราะว่าคนอีสานก็จะใส่ประมาณนี้ นะคะ ใส่สบายนะคะเวลาใส่บาตรก็เอียงสบายนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นผ้าสบายของ กาฬสินธุ์นะคะของผู้ไทยนะคะผืนเขาก็จะ ประมาณนี้ นะคะเป็นผ้าพันคอได้เป็นผ้าคลุมไหล่ได้นะคะ ก็จะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะผืนหนึ่ง350 บาทนะคะ <laughs> ยาว2 เมตรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นของประจำ สกลนครกาฬสินธุ์พวกผู้ไทยอะฮะเขาทอกันนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะคุณสุมีขายนะคะ380 บาท350 บาทแล้วค่ะเนาะ350 บาทก็จะมีสีเหลืองเขียวแดงชมพูนะคะใครจะรับสีไหนก็ บอกนะคะสำหรับผ้า คลุมไหล่หรือว่าสบายเป็นผ้าฝ้าย 100% นะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะแล้วก็ปักนะคะทอนะคะทอจีนะคะเป็นของผู้ไทยของขม่วงอำเภอขม่วงนะคะคุณสุก็จะมี มีทุกสีค่ะส่วนมีเหลือง <laughs> มีเหลืองมีเขียวมีแดงพอดีใส่ผ้าถุงสีชมพูก็เลยต้องเอาสีชมพูมาค่ะปกติก็จะใส่ผ้าถุงภูไทยก็จะเอาสีแดงมาค่ะนะคะผ้าถุงภูไทยก็จะมี คลิปลายนะคะเป็นลายจกนะคะสีแดงลงไปอะไรเพราะภูไทยก็จะใส่ตีนแดงจกแดง <laughs> อะไรเงี้ยสบายแดงนะคะอันนี้เราก็ หวานๆหน่อยเราก็เลยต้อง ใส่สีชมพูนะคะใครรับก็ ผู้เฒ่าผู้แก่เราก็จะประมาณนี้นะคะ สบายผู้หญิงก็สบายมาทางนี้นะคะ <laughs> ผู้ชายก็มาทางนี้อะไรอย่างนี้นะคะโอเค ใครจะรับ ไทยลื้อก็ แจ้งนะคะไทยลื้อเหลือน้ำตาลผืนส้มอิฐ2เขียวหัวเป็ด3แล้วก็กะปิ1นะคะเหลืออยู่แค่นี้นะคะใครจะรับก็แจ้งสุมานะคะแจ้งมาแล้วสุก็ จะ แพ็คส่ง <laughs> จะได้หมด <laughs> นะคะไทยลื้อจะได้หมดตัวน้ำตาลนี่สวยมากนะคะน้ำตาลเป็นน้ำตาลโกโก้นะคะเป็นน้ำตาลโกโก้ไหมนะคะแต่ตัวกะปิตัวนี้ก็ใส่กับผ้าถุงสีน้ำตาลนั้นได้นะคะ สีน้ำตาลได้แล้วก็สีกะปิ ไทยลื้อได้นะคะใส่ได้สองสีใครจะเอาทั้งชุดก็คือ 1,800 แล้วก็250นะคะก็จะมันก็ตกแค่ 2,000 นิดหน่อยนะคะเราไปซื้อเสื้อลูกไม้หรือว่าผ้าแก้วก็ตกตัวแค่เสื้อก็ 2-3,000 แล้วนะคะ <laughs> นะ 2-3,000 แล้วเนาะ วันนี้คุณสุไปทำบุญก็เอาบุญมาฝากนะคะเอาบุญมาฝาก เพื่อนๆญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนแล้วก็ เพื่อนโคเคคุณสุหรือเพื่อนถักนะคะได้บุญเท่ากับคุณสุนะคะบอกว่าการทำกุศลนะคะการทำกุศล อย่าหวังสิ่ง ตอบแทนหรือว่าอย่าคาดหวังนะคะกุศลนั้นมันได้โดยอัตโนมัตินะคะได้อัตโนมัติคือได้ถึงเราโดยอัตโนมัติและถึงเผ่าพันธุ์ลูกหลานเราโดยอัตโนมัติเขาบอกว่า ถ้า เรา อธิษฐานเราก็ให้อธิษฐานเขาว่าขอให้ได้นิพพานนะคะนิพพานนะที่นี้ไม่ใช่ชาติหน้าชาติอะไรนะคะคือนิพพานเนี่ยขอไปทุกชาติ <laughs> ขอไปทุกชาตินะคะขนาดพระศรีอานเราก็ ขอมา เป็น1 ล้านชาตินะคะพระศรีอานถึงได้เป็นพระศรีอานเนาะ1 ล้านชาติ <laughs> ก็ ล้านล้านชาตินะคะถึงได้เป็นพระศรีอานเนาะเราก็ขอเหมือนกันนะคะขอให้ได้นิพพานแต่มันจะ ถึงภพไหน แต่500 ชาติคงไม่ได้แน่นอนพระพุทธเจ้ายัง500 ชาติเนาะ <laughs> คงจะล้านล้านชาติเหมือนพระศรีอานนะคะพระศรีอานท่านก็ขอล้านชาติถึงได้ไปเกิดเป็นพระศรีอานเนาะอย่างเราก็ ถ้าเราทำแต่ความดี เราทำแต่ความดีของชาตินี้ให้แล้วให้สุดรอบของอายุไขเรานะคะ เราก็จะได้ขึ้นไปอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนก็เป็นสมัยของพระศรีอานนะคะ ก็จะได้เจอพระศรีอานเนาะใครอยากเจอพระศรีอานก็ต้องทำดีนะคะทำดีให้สุดรอบเนาะเราได้ขึ้นข้างบนนะคะนะ ข้างบนในที่นี้คือชั้นดาวดึงส์นะคะ ถ้าไม่ถึงชั้นดาวดึงส์ก็ไม่เห็นนะ <laughs> ต้องสะสมความดีนะคะสะสมความดีถึงจะได้ขึ้นชั้นดาวดึงส์ถึงจะเห็นพระศรีอานนะคะ พระศรีอานนี่ก็คือ ถ้าเราอยู่ชั้นดาวดึงส์ก็คือกายทิพย์อิ่มทิพย์เนาะ <laughs> อายุไขทิพย์นะคะคือทุกอย่างทิพย์หมดนะคะเนาะ ก็หนึ่งวันเท่ากับ100 ปีมนุษย์ใช่ไหมคะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยาก ทำทานหรือว่าทำกุศลอะไรก็ช่างนะคะเขาบอกว่าให้อธิษฐานจิตเหมือนพระพุทธเจ้าก็คือขอให้ได้นิพพานนะคะ จะกี่ภพกี่ชาติล้านชาติก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าจำความได้ถ้าได้เป็นมนุษย์นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นมนุษย์ก็แล้วไป ถ้าได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็จบไปนะคะ ถ้าเรายังมีเศษกรรมนะคะ บางครั้งเรามีเศษกรรมเราก็ไม่รู้นะ บางทีเราพลั้งเผลออะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีเศษกรรม แต่ ถ้าเราทำความดีจนเคยชินนะคะ จิตเราไปที่ดีแน่นอนนะคะ ให้ทำความดีจนเคยชินนะคะ เวลาจิตดับหรือว่าจิตไปมันจะคุ้นเคยในสิ่งที่ดีแล้วก็จะมีที่ไปที่ดีนะคะ อย่าหลงลืมเหมือนคนแก่ทั่วไป <laughs> แต่เอาสติเป็นผู้นำนะคะ สตินำทางนะคะ สตินำทางแล้วเราจะเกิดปัญญานะคะ พอเราเกิดปัญญาแล้วการดำเนินชีวิตในการเป็นมนุษย์ไม่ว่าอายุขัยเท่าไหร่ เราก็ไม่หลงหลงลืมลืมนะคะ เราก็จะเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพนะคะ <laughs> ถ้าอยากเป็นมนุษย์มีคุณภาพ ทั้งภพนี้ภพหน้าก็นะคะ เอาสติควบคุมนะคะ ควบคุมตัวเราแล้วเราก็จะเกิดความเอาสตินำทางแล้วเราก็เกิดความสงบ แล้วเราก็ มีความร่มเย็นในการดำเนินเป็นมนุษย์นะคะ ก่อนถึงเส้น ดับขันก็คือเส้น ตายแล้วไปปฏิสนธิใหม่นะคะ เรามั่นใจตัวเองว่าเราไปดีแน่นอนถ้าเราทำความดีตลอดนะคะ โอเคธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ